กุ๊กกู <laughs> หลังจากเมื่อวานไป test นะครับ แล้วก็เกิดปัญหาขึ้น ก็คือ เครื่องมีปัญหา เราเอาขึ้นมาใหม่ละ เดี๋ยววันนี้ไป test อีกรอบนะครับ พร้อมกับ ทีมงานก็จะมีพี่ต๋องนะครับ300ยอดแล้วก็เจ้ากระต๊อบช่างภาพ คราวที่แล้วลงไปโอ้โหดูหน้าไหม้หมดเลยเนี่ย จริงๆไม่ได้อยากลากริมทะเลหรอก แต่ว่าเครื่องมันมีปัญหาลงไปแล้วแล้วมันมีปัญหา <laughs> เดี๋ยวเรานี้ไป test กันดีกว่า ดูซิว่า60จะมันขนาดไหนเนอะ จำนวนไว้4โอเคทุกคนมาถึงแล้วครับ แหลม ตรง ตามองไล่นะฮะ ธนาคารปูเน่กับไอแลนเดอร์23พี่ต๋องช่างต๋องลงไปแล้วเดี๋ยววันนี้ ไปกัน5คนแม่งเลยกระต๊อบมาแล้วด้วยเน่ ต๊อบมาแล้ว แล้วก็น้องแวร์ นะฮะพี่ต๋องพี่ต้นเดี๋ยวให้ลงไปก่อนเลย3คน ลงมาเรียบร้อยเฮ้ยทรงมันเท่นี่ข้างบนเราใส่นี่แล้วนะ เป็น ซันรูฟใสแต่เปิดไม่ได้นะทุกคน <laughs> เก๋ๆวิ่งเก๋ๆไปแล้วเดี๋ยวค่อยซีลซิลิโคน นะฮะ อันนอเท่ว่ะเดี๋ยวต้องให้พี่ต๊อบเขาถ่ายรูปเท่ๆลงขายกันดีกว่า ไม่ต้องรอนะเรือเนี่ยมีอยู่3ลำแหวกขึ้นไปเลย อ่ะต๊อบ กดพายแล้ว แหวกเดี๋ยวรอนี่ไงแล้วก็เดี๋ยวปลดเชือกให้เขา
พี่ผมฝาก
โอ้ บิดไปบิดมานะแหวะมาแหวะ ไปถอยเลยถอยเลย แหวะถอยเลยบิดไปบิดมาถอยเลย โอเค ไป เดี๋ยวขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวพี่ มาแล้วครับ เดี๋ยวปลดเชือกอันนี้ด้วยแหวะ ไม่งั้นก็ไม่ต้องเอาสูงเอาลงต่ำเลย เอา ถือ ไปต๊อปขึ้นมา มาขึ้นมาแหวะ ไม่ต้องปลดเอาไว้อย่างนี้อย่าให้มันเห็นต่ำไว้ ไปถอยเลย แข่งน้ำอยู่ไหน ไม่ดับหรอวะ ไม่ดับจ้าพี่ตอบ ติดอะไรหรือเปล่า พี่ต้นเขายื่นยาวใช่ไหม ถนัดเลยนะเราอยู่ข้างในเดี๋ยวเมาใช่ไหม
ใช่ครับ กินอย่างมา
อ้าว
60แรงดูที่ว่าหลังจะ พิงพนักหรือเปล่า
สุดยังเนี่ย รอบ 3,000 4,500 เฮ้ยไปลูกเฮ้ย เฮ้ยโอเค
ว่าไม่แรง
ยังไงวะเนี่ย
แรง
18 น็อตอะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยโอเค ไอ้ล็อก balance หน่อย อ๋อ ยิงโดนเลย เวลาเหลือน้อย
บ๊ายบาย อ้าวนึกว่าไปด้วย
เอาเดี๋ยวพวกเรานั่งหลังกัน
นะ ไปบีบนะ
เนี่ยมันนี่นะครับเรือ23 ฟุต เย็นรอก่อน ไปเลย เหี้ยวิ่งว่ะ โคตรวิ่งอ่ะ ไอ้ต้นไปอยู่ฝั่งซ้าย โอ้โห ไปเลย เฮ้ยมันเว้ย โอ้โห ต่อไปซ้ายนี่เรียกไปไหนเล่า เข้ากองบิน ออกเลย แหมตรงเลยตรง ครับน้องกลางเลยน้อง กลาง แหมอะไร นี่นะครับสอนพี่ต้นขับเรือนะครับดูรอบ 4,500 ต้น เร่งไป 4,500
เรือข้างหน้านะ
เร่งดีเร่งเลย 4,500 ไปเลย เอาละนั่นแหละลอยแล้ว พี่ต้นขับเรือนะครับ เอา 5,000 5,000 ไปเลย นี่เสียนต้นเสียนต้น นี่คือเรือ60แรงนะทุกคน โอ้ย22 น็อตนะครับ รอบ 5,000 นะครับ อย่าเลี้ยวเยอะเลี้ยวไปเดี๋ยวมันจะฟรีแล้วฟรีไป เต๊เดี๋ยวรอบหน้าให้ต๊อปขับดีกว่า
จะดีนะ
ก็ดีนะ กว้างอยู่นะ23 ฟุตเนี่ย นี่ผมนั่งลงขอบแล้วทุกคน โอเคเรียบร้อยทุกคน ตามคำนวณเป๊ะเลย 5,000 ได้22 น็อต แต่นี้คือผิดคาดคือมี5คนมีน้องแวร์มีกระต๊อบมีพี่ต๋องแล้วก็มีเซียนต้นนะครับ เมื่อกี้ไปวิ่งมาเรียบร้อยแล้วพี่ต๋องกดเข้าไปอยู่ประมาณ 5,500 เนี่ยได้เกือบ24เลยแล้วอะไรรู้ป่ะ เดินรอบลำ นี่ ที่เราดีไซน์ไว้คือเราดีไซน์อย่างนี้ต้นเพื่อจะให้ตกปลาสมมุติจอดปุ๊บอยู่ในนี้เลยพี่ต้นทำท่าเหวี่ยงเบ็ดเลยนี่อยู่ในนี้ตกปลาได้เลยครับ ใช่ไหมพี่ต๋องมาถึงปุ๊บตกปลาได้เลยเนี่ย คือไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วอะไรว่าลูกเล็กเด็กแดงก็แอบอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยลูกเล็กเด็กแดงก็แอบอยู่ในนี้ได้ นี่ คือเครื่อง65คน เฮ้ยฟินว่ะ นี่แต่ว่าน้ำมันมีแล้วนะเดี๋ยวผมเดินไปหัวเรือ ให้ดู นี่นะครับ นี่เราเดินไปหัวเรือนะ walk around นี่ เฮ้ยโอเค นี่ <laughs> เฮ้ยถูกใจว่ะ60แรงราคา 200,000 กว่าบาท 240,000 นะ 240,000 250,000 ตัวเรืออีกประมาณ 350,000 ก็ 590,000 จบเลยนะครับมาเอาไปได้เลยลำนี้เรียบร้อยแล้วทดสอบให้เรียบร้อย คบเด็กสร้างเรือ EP นี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับกับเรือ Icelander 23 ฟุต กดไลค์กดแชร์ให้เด็กสร้างเรือด้วยนะ และเดี๋ยวเราไปลองรุ่นใหม่ๆของเรากันนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับเย้